สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับลูน่ารับหน้าที่สปอยซีรีส์ช่องดูอะไรดี ซีรีส์ที่จะนำมาสปอยนี้อยู่ในชุด Master of Horror ซึ่งมีทั้งหมด สิบสาม ตอนจบ โดยในตอนนี้จะมีชื่อว่า Pick Me Up เราเริ่มขึ้นมาที่รถบัสคันหนึ่งมุ่งหน้าเดินทางไปเมืองแกนเดอร์สัน พร้อมผู้โดยสารอีก ห้า คน ระหว่างทางรถบัสเกิดขัดข้องขึ้นทำให้คนขับตัดสินใจจอดพักข้างทาง จนกระทั่งมีผู้โดยสารสาวคนหนึ่งต้องการที่จะออกเดินเท้าทันที ไม่รอความช่วยเหลือจากหน่วยงานใด แม้ว่าในขณะนั้นพนักงานรถบัสพยายามติดต่อขอความช่วยเหลือ แต่บริเวณนี้ก็ไม่มีสัญญาณ จนกระทั่งจู่ๆรถบรรทุกเนื้อก็ขับผ่านมา แวะให้ความช่วยเหลือ เขาชื่อทรัคเกอร์เบิร์ด เขารับผู้โดยสารติดรถมาสองคน หนึ่งในนั้นคือเบอร์ดี้ หญิงสาวรูปร่างผอมเพรียว กับแมท ชายหนุ่มท่าทางเจ้าชู้ ทางด้านมารี หญิงสาวขี้ระแวงกับโจอี้ พวกเขาต้องพลาดขึ้นรถบรรทุก เพราะมารีเป็นคนขี้ระแวง และไม่ไว้ใจที่จะติดรถไปด้วย หลังจากรถบรรทุกเนื้อขับออกไป จู่ๆก็มีชายเนื้อระนามโผล่เข้ามา เขาอายุประมาณ ยี่สิบห้า ปี สวมหมวกคาวบอย เขาทำท่าตีสนิทพนักงานรถบัส ก่อนจะลงมือฆ่าเขา โดยใช้ซากงูรัดคอจนขาดอากาศหายใจ จากนั้นก็ใช้ปืนไล่ยิงโจอี้กับมารี ทว่ามารีกลับวิ่งหนีไปได้ จากนั้นเมื่อชายเนื้อระนามจัดการศพของพนักงานขับรถบัสกับโจอี้เรียบร้อย ชายเนื้อระนามก็ออกมาล่ามารีต่อ จนกระทั่งจับตัวของเธอได้ และนำมามัดไว้กับต้นไม้ ตัดภาพมาที่รถบรรทุกเนื้อ หลังจากที่พวกเขาเดินทางมาจนถึงร้านค้าและจุดพักรถ ทรัคเกอร์ได้แวะส่งสินค้าที่ร้านค้า ทางด้านเบอร์ดี้และแมท พวกเขาก็ได้แวะพักและซื้ออาหาร จนกระทั่งเบอร์ดี้อยากจะเห็นท้ายรถบรรทุก ทรัคเกอร์เจ้าของรถบรรทุกก็พาเธอเข้าไปดูอย่างยินดี แต่ทว่าเบอร์ดี้ไม่ได้กลับออกมา ถ้าถูกทรัคเกอร์ฆ่าทันทีหลังจากเข้าไปยังตู้ท้ายรถบรรทุก เมื่อแมทกลับมาที่รถก็ถามหาเบอร์ดี้ที่หายตัวไป แต่ทว่าทรัคเกอร์อ้างว่าเธอเลือกที่จะไปต่อกับรถคันอื่น จนในที่สุดพวกเขาก็ออกเดินทางต่อ และกลับมาที่เดิมหลังจากส่งสินค้าเสร็จเรียบร้อย แมทก้าวลงจากรถอย่างรีบร้อน ความเงียบปกคลุมพื้นที่รอบตัว ทว่าไม่มีวี่แววของใครทั้งสิ้น กระเป๋าสัมภาระยังคงวางอยู่ที่เดิม หากทุกคนออกเดินทางไปกับรถคันอื่นจริง ทำไมถึงไม่เอาสัมภาระติดตัวไปด้วย เขาค่อยๆก้มลงเปิดช่องเก็บของใต้ท้องรถบัส ภาพเบื้องหน้าก็ทำให้เลือดในกายของเขาเย็นเฉียบ เพียงเสี้ยววินาทีของความตกใจ ความเจ็บแปลบกระพุ้งเข้าจู่โจมร่างของแมท แรงกระแทกจากด้านหลังทำให้เขาล้มลง ร่างไร้วิญญาณของเขาถูกลากเข้าไปยัดรวมกับศพที่เหลือ อีกฟากหนึ่งของป่า มารีนั่งตัวสั่นอยู่ในความมืด เธอพยายามดิ้นรนและส่งเสียงร้องขอความช่วยเหลือ ทรัคเกอร์ก้าวออกมาจากเงาใบไม้ใบหน้าเรียบเฉยไร้อารมณ์ขณะมองที่มารีที่กำลังสิ้นหวังดวงตาของเขาฉายแววเยาะเย้ยก่อนจะหันกลับเดินจากไปอย่างใจเย็นทิ้งให้เธออยู่กับความหวาดกลัวและความเงียบงันของค่ำคืนที่ไร้จุดสิ้นสุดตัดภาพมาที่หนุ่มนิรนามสวมหมวกคาวบอยเพียงแค่ยกมือขึ้นช้าๆเป็นสัญญาณขอติดรถรถเก่าทรงแวนจอดสนิทอยู่ข้างหน้าเขาภายในรถมีวัยรุ่นสองคนพวกเขากวักมือเรียกพร้อมเสนอที่นั่งให้กับชายสวมหมวกคาวบอยชายหนุ่มเปิดประตูขึ้นไปนั่งด้านหลังและรถก็ออกตัวอีกครั้งและไม่มีใครรู้ว่ากำลังพาความอันตรายไปด้วยทางด้านแอนนาหลังจากรถบัสเสียเธอตัดสินใจออกเดินเท้าไม่นานนักไฟนีออนสีซีดจางของบีชโกรฟโฮเทล ภายในห้องพักมีเพียงแสงไฟสีเหลืองนวลจากโคมเก่าๆข้าวของภายในห้องดูเก่าคร่ำคร่าและชำรุดโทรศัพท์บนโต๊ะข้างเตียงเสียสนิทไม่สามารถติดต่อฟรอนต์ได้และขณะกำลังเช็ดตัวหลังอาบน้ำเสียงจากห้องข้างๆก็ดังขึ้นเสียงเตียงกระแทกกับผนังอย่างแรงเป็นจังหวะแอนนานิ่งฟังอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะยิ้มออกมาจนกระทั่งเสียงครางนั้นเริ่มเปลี่ยนไปกลายเป็นเสียงร้องโหยหวนอย่างเจ็บปวดแอนนาเริ่มรู้สึกได้ว่ามีบางอย่างกำลังผิดปกติตัดภาพมาที่ทรัคเกอร์หลังจากขับรถบรรทุกตามทางมาเรื่อยๆทรัคเกอร์ก็ได้เห็นศพนอนตายข้างถนนศพนั้นก็คือวัยรุ่นหนุ่มทรงพังที่จอดรถรับหนุ่มนิรนามสวมหมวกคาวบอยและเมื่อทรัคเกอร์จอดรถมาดูก็พบว่าศพยังอุ่นๆและถูกฆ่าโดยมืออาชีพแต่เขาก็สงสัยว่าทำไมฆาตกรไม่ซ่อนศพกลับทิ้งไว้ข้างทางอย่างโจ่งแจ้งตัดภาพมาที่ชายนิรนามสวมหมวกคาวบอยหลังจากฆ่าแฟนหนุ่มของคู่รักทรงพังเรียบร้อยชายนิรนามจับเธอมัดไว้กับเตียงจากนั้นก็กรีดเนื้อหนังของเธอและเวลาไม่นานรถบรรทุกของทรัคเกอร์ก็ขับมาถึงบีชโกรฟโฮเทลเขาเช็คอินทันทีทั้งสามเข้าพักโรงแรมเดียวกันโดยมีแอนนาเป็นห้องที่คั่นกลางระหว่างชายนิรนามและทรัคเกอร์คนขับรถบรรทุกเสียงร้องอันโหยหวนในห้องของชายนิรนามดังไปจนรบกวนการพักผ่อนของแอนนาทำให้เธอต้องตะโกนออกมาเพื่อขอให้ห้องดังกล่าวลดเสียงลงจากนั้นแอนนาก็ออกมายังตู้กดน้ำเพื่อซื้อเครื่องดื่มจนกระทั่งได้เจอกับชายนิรนามและได้ยืนคุยกันอยู่สักพักก่อนแอนนาจะขอตัวเข้าไปนอนแต่ทว่าระหว่างนั้นทรัคเกอร์ก็ได้เปิดประตูออกมาดูและเห็นว่าแอนนาคือคนที่มากับรถบัสที่จอดเสียเขาจึงแอบอ้างว่าเขาเป็นคนพาทุกคนไปส่งยังจุดค้าขายก่อนจะกลับมาพักที่โรงแรมนี้จนกระทั่งทรัคเกอร์ได้หยิบกล่องบุหรี่ของวัยรุ่นที่เสียชีวิตออกมาและยื่นให้กับชายนิรนามพร้อมคำเชิญชวนทว่าเขาปฏิเสธระหว่างนั้นแอนนาก็ขอตัวกลับเข้าไปนอนและอ้างว่าแฟนจะมารับในคืนนี้ก่อนที่ชายทั้งสองจะต่อล้อต่อเถียงกันต่อและแยกย้ายกันไป หลังจากที่ชายเนื้อระนามกลับเข้าห้องมา เขาก็นึกขึ้นมาได้ทันทีว่าชายขับรถบรรทุกนั้นคือใคร เมื่อเขานึกออก ชายเนื้อระนามรีบแต่งตัวและเก็บข้าวของทันที โดยชื่อเสียงและความน่ากลัวของชายขับรถบรรทุกทำให้ชายเนื้อระนามรู้สึกร้อนรนอย่างมาก แต่เขาก็ไม่ลืมที่จะแวะไปหาแอนนา เมื่อแอนนารู้ว่าเธอกำลังถูกคุกคาม เธอรีบเก็บข้าวของและหนีทันที เช่นเดียวกันนั้นทรัคเกอร์ที่แอบงัดห้องของแอนนาเข้ามา และเห็นว่าแอนนาไม่อยู่ เขาก็รีบขับรถออกไปทันที ระหว่างนั้นชายเนื้อระนามก็งัดห้องของแอนนาเข้ามา และเห็นว่าไม่มีใครอยู่ และได้ยินเสียงรถบรรทุก เขาก็รีบวิ่งตามออกมา จนพบว่ารถของเขาได้ถูกเจาะยาง เวลาไม่นานแอนนาก็ได้เดินเท้ามาจนเจอกับทรัคเกอร์ และได้ขึ้นรถมาพร้อมกับเขา เพราะทรัคเกอร์แอบอ้างว่าเป็นตำรวจ อีกทั้งยังได้โชว์ตราสัญลักษณ์และปืน เพื่อสร้างความไว้วางใจให้กับแอนนา ก่อนที่จะลงมือทำร้ายเธอระหว่างทางจนสลบ และใส่กุญแจมือเธอเอาไว้ จากนั้นทรัคเกอร์ก็ขับรถมาเจอกับชายเนื้อระนาม และจอดรับเขาขึ้นรถมาด้วยกัน พวกเขาทั้งคู่เป็นฆาตกรและเป็นนักล่าเช่นเดียวกัน แต่ทว่าวิธีการของพวกเขามีความแตกต่างกัน ระหว่างทรัคเกอร์เป็นคนขับรถ และหาเหยื่อโดยการรับคนขึ้นรถ แต่ชายเนื้อระนามนั้นเป็นคนเดินเท้า และหาเหยื่อโดยการขอติดรถไปด้วย จนกระทั่งพวกเขาต่อสู้กัน เพื่อตัดสินว่าใครจะได้แอนนาไปเป็นเหยื่อ หลังจากที่รถบรรทุกคว่ำพวกเขาสู้กันจนน็อกไปทั้งสองฝ่าย ไม่มีใครชนะในศึกนี้ จนกระทั่งรถกู้ภัยมาถึง และให้การช่วยเหลือ ทรัคเกอร์และชายเนื้อระนามถูกพาขึ้นรถกู้ภัยในสภาพทุลักทุเล พร้อมกับอันนา ทว่าความจริงนั้น กู้ภัยก็คือโจรนักล่าเช่นเดียวกัน และแล้วเรื่องราวของ Master of Horror ตอนนี้ก็จบลง เพื่อนๆรู้สึกอย่างไรกันบ้างคะ เรื่องนี้มีความซับซ้อนสนุกดีค่ะ ตอนเปิดเรื่องนี่ลูน่าแอบคิดว่า คนขับรถบัสก็มีเอี่ยวแบบประมาณพาเหยื่อมาทิ้งกลางทางอ้างว่ารถเสีย โทรศัพท์ติดต่อไม่ได้ แล้วก็ร่วมมือกับคนขับรถบรรทุกเนื้อ ลูน่าก็จินตนาการว่า หรือเขาจะขายเนื้อมนุษย์กัน แต่พอคนขับรถบรรทุกถูกชายเนื้อระนามจัดการไป แถมยังยิงผู้โดยสารที่เหลืออีก อ้าวไม่ใช่แล้ว ลูน่าก็คิดใหม่ว่า ชายเนื้อระนามกับคนขับรถบรรทุกร่วมมือกันแน่นอน ประมาณตามมาเก็บกวาด แต่เขาไม่ได้เอาเนื้อมนุษย์ไปขายแฮะ สุดท้ายมาจบที่เขาเป็นคนละพวกกันหมดเลย แถมกู้ภัยก็เป็นนักล่าด้วย เออ แต่ว่ามารีถูกมัดอยู่ในป่า นางก็ยังมีชีวิตรอดนะคะ ลูน่าก็งงกับฆาตกรจริงๆ ว่าต้องการจะทำอะไรกันแน่ จุดใหญ่ในเรื่องนี้ที่ไม่สมเหตุสมผลเลยก็คือ ระหว่างคนที่ขับรถกับคนที่เดินเท้า ทำไมวนเวียนเจอกันได้ทั้งเรื่อง ราวกับว่าคนขับรถบรรทุกขับรถกลับมาที่เดิม หรือไม่ชายเนื้อระนามคนนี้มันก็โผล่ขึ้นมาเหมือนกับหายตัวได้ มีผู้รอดชีวิตสองคนที่เป็นผู้หญิงคือมารีและแอนนา ชื่อของทั้งสองคนนี้มีความหมายแทนสัญลักษณ์อะไรบางอย่างหรือเปล่า เพื่อนๆฟังแล้วคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง เขียนคอมเมนต์ใต้คลิปนี้มาแลกเปลี่ยนให้พวกเราทีมงานได้อ่านความคิดของเพื่อนๆกันบ้างนะคะ สำหรับวันนี้ลูน่าคงต้องขอลาไปก่อน โปรดติดตามพบกับ Master of Horror ตอนต่อไปได้ในคลิปหน้าค่ะ
ถ้าหากใครที่อยากชมสปอยมังงะ ตอนนี้อ้วนน้อยซอยสองกลับมาแล้วนะครับ เป็นช่องที่จะรวบรวมมังงะสนุกสนุกๆโหดสยองขวัญ ดิบ เถื่อน และไม่ใช่มังงะแบบที่เราเคยทำมาก่อน เพราะการ return กลับมาในครั้งนี้ มันจะเป็นอะไรที่ดีกว่าเดิม และไม่ใช่มังงะภาพขาวดำ มันคือมังงะภาพสี ที่พวกเรานั้นได้รังสรรค์กันมาอย่างเต็มที่ เพื่อจะให้เพื่อนๆและก็น้องๆนั้นได้อรรถรสในการรับชมมากขึ้น ถ้าหากใครที่เป็นสายมังงะแล้วก็ไม่ควรพลาดด้วยประการทั้งปวง